สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับคุณครูอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ในคลิปนี้เช่นกันค่ะ นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับแผนภูมิรูปภาพที่กำหนดให้รูป1รูปแทน5หน่วยค่ะ โดยนะคะตอนนี้นะคะออมสินค่ะ ได้ไปเจอแม่ค้าขายข้าวห่อสาหร่ายค่ะ แล้วพบว่าแม่ค้านั้นได้ทำการบันทึกข้อมูลค่ะ ว่าในแต่ละวันนั้นเขาขายข้าวห่อสาหร่ายไส้ต่างๆ ได้จำนวนกี่กล่อง อย่างที่นักเรียนเห็นในรูป ก็เป็นรูปที่แม่ค้าบันทึกจำนวนข้าวห่อสาหร่ายไส้ต่างๆ ที่แม่ค้าขายได้ในวันนี้ค่ะ นักเรียนพอจะบอกคุณครูได้ไหมคะว่า แม่ค้านั้นบันทึกข้อมูลโดยใช้วิธีการใดคะ ใช่แล้วค่ะ แม่ค้าบันทึกข้อมูลโดยใช้รอยขีด ออมสินจึงอยากนำข้อมูลเหล่านี้ค่ะ มาเขียนเป็นแผนภูมิรูปภาพ นักเรียนมาช่วยออมสินเขียนแผนภูมิรูปภาพของข้อมูลที่แม่ค้าบันทึกพร้อมกันนะคะ แล้วมีข้าวห่อสาหร่ายไส้ต่างๆ ได้แก่อะไรบ้างคะ นักเรียนมาดูพร้อมกันกับคุณครูเลยนะคะ ได้แก่ ไส้ปูอัด ไข่กุ้ง แซลมอน และทูน่าค่ะ จากข้อมูลที่ได้นี้เราจะตั้งชื่อแผนภูมิรูปภาพว่าอย่างไรดีคะ เก่งมากเลยค่ะ เราจะตั้งชื่อแผนภูมิรูปภาพว่าจำนวนข้าวห่อสาหร่ายไส้ต่างๆ ที่แม่ค้าขายได้ใน1วันค่ะ แล้วเราจะเขียนช่องแสดงรายการในแผนภูมิรูปภาพกี่ช่องดีคะ ใช่แล้วค่ะ 4 ช่องตามรายการของไส้ต่างๆ ได้แก่ ปูอัด ไข่กุ้ง แซลมอน ทูน่า แล้วรอยขีดที่นักเรียนเห็นอยู่นี้นะคะ รอยขีดแสดงของจำนวนอะไรคะ เก่งมากเลยค่ะ แสดงจำนวนข้าวห่อสาหร่ายไส้ต่างๆ เป็นกล่อง แล้วเราจะทราบได้อย่างไรคะ ว่าเราจะเขียนรูปในแผนภูมิรูปภาพได้อย่างไร เราต้องทราบข้อมูลก่อนใช่ไหมคะ ว่าในแต่ละไส้มีจำนวนเท่าไหร่ เรามาดูกันที่ไส้ปูอัด โดยคุณครูจะใช้การนับทีละ 5 นะคะ เราจะได้ว่า 5 10 15 20 25 30 35 40 45 50 จะได้ไส้ปูอัด 50 กล่อง ต่อไปมาดูไส้ไข่กุ้งนะคะ มี 5 10 15 20 25 30 35 40 ได้ไส้ไข่กุ้งนะคะ 40 กล่อง ต่อไปเรามาดูไส้แซลมอนนะคะ นับพร้อมกันค่ะ 5 10 15 20 25 30 35 40 45 50 55 60 เราจะได้ไส้แซลมอนนะคะ 60 กล่องค่ะ และสุดท้ายไส้ทูน่านะคะ มานับพร้อมกันนะคะนักเรียน ได้ 5 10 15 20 25 30 35 40 เราจะได้ไส้ทูน่า 40 กล่องค่ะ จากจำนวนข้อมูลที่นักเรียนเห็น นักเรียนจะเห็นว่า 50 40 60 และ 40 เป็นจำนวนที่หารด้วย 5 ลงตัว เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าแก้วตานั้นจะสร้างข้อกำหนดของแผนภูมิรูปภาพได้อย่างไรคะ แก้วตาบอกว่าจะกำหนดให้ 1 รูปแทนจำนวนข้าวห่อสาหร่าย 5 กล่องค่ะ เก่งมากเลยค่ะแก้วตา นักเรียนจะเห็นว่าเราใช้การนับทีละ 5 และจำนวนที่ได้มานั้นหารด้วย 5 ลงตัว คุณครูจึงกำหนดให้รูปข้าวห่อสาหร่ายรูปนี้นะคะ ที่นักเรียนเห็น แทนจำนวนข้าวห่อสาหร่าย 5 กล่อง แล้วในแต่ละช่องรายการจะต้องใช้จำนวนกี่รูป เรามาดูกันที่ไส้ปูอัดนะคะ เราทราบว่ามี 50 กล่อง จากข้อกำหนดของแผนภูมิรูปภาพนะคะ เราทราบว่ารูปข้าวห่อสาหร่าย 1 รูปนี้แทนข้าวห่อสาหร่าย 5 กล่อง จะทำให้ได้ 500 ขีดนั้นได้รูปข้าวห่อสาหร่าย 1 รูปดังนี้ค่ะ นักเรียนมานับพร้อมกันกับคุณครูนะคะว่าในไส้ปูอัดนั้นเราจะต้องใช้รูปกี่รูปเมื่อเรากำหนดข้าวห่อสาหร่าย 5 กล่องนะคะ ได้ 1 รูป 2 รูป 3 รูป 4 รูป 5 รูปนะคะ ไปต่อกันค่ะ 6 รูป 7 รูป 8 รูป 9 รูป 10 รูป เราจะได้ว่าในช่องแสดงรายการปูอัดจะได้รูป 10 รูปค่ะ และในช่องแสดงรายการอื่นๆ เราจะได้แผนภูมิรูปภาพดังนี้ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ต่อไปนะคะ นักเรียนมาช่วยคุณครูหาคำตอบพร้อมกันค่ะว่า แม่ค้าขายข้าวห่อสาหร่ายไส้ไข่กุ้งได้กี่กล่อง เรามาดูกันที่ช่องแสดงรายการไข่กุ้งนะคะ นักเรียนมีวิธีคิดใดกันบ้างคะ เรามาดูกันค่ะว่าใบบัวจะใช้วิธีคิดใด ใบบัวนั้นจะใช้การนับทีละ 5 โดยเราจะนับทีละ 5 ดังนี้ค่ะ 5 10 15 20 25 30 35 40 เราจะได้ว่าแม่ค้าขายข้าวห่อสาหร่ายไส้ไข่กุ้งได้ 40 กล่องค่ะ ต่อไปนะคะ นอกจากวิธีคิดนี้ นักเรียนมีวิธีคิดใดอีกบ้างคะ เรามาดูกันค่ะว่าแก้วตาใช้วิธีคิดใดค่ะ แก้วตาบอกว่าแก้วตานั้นจะใช้การคูณ ซึ่งโดยการใช้การคูณนั้นเราจะนับจำนวนรูปได้ดังนี้ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 นับจำนวนรูปได้ 8 รูป ดังนั้นเราจะได้ว่าแม่ค้าขายข้าวห่อสาหร่ายไส้ไข่กุ้งได้8คูณ5เท่ากับ 40 กล่องค่ะ เก่งมากเลยค่ะ นักเรียนได้วิธีคิดตรงกันกับใบบัวและแก้วตาไหมคะ นักเรียนมาช่วยคุณครูหาคำตอบต่อไปกันค่ะ โดยคุณครูอยากทราบว่าแม่ค้าขายข้าวห่อสาหร่ายไส้ปูอัดได้น้อยกว่าไส้แซลมอนกี่กล่องคะ มีวิธีคิดใดบ้างคะ มาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าขุนจะใช้วิธีคิดใด ขุนนั้นจะใช้การคูณค่ะ เรามาดูที่ช่องแสดงรายการปูอัดกันค่ะ ช่องนี้ค่ะ นับจำนวนรูปในช่องปูอัดพร้อมกันนะคะ ได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ได้จำนวนรูป 10 รูป เราจะได้ไส้ปูอัด 10 คูณ 5 เท่ากับ 50 กล่องค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาดูที่ไส้แซลมอนกันนะคะ ในช่องรายการแสดงของแซลมอนนั้น เรามานับจำนวนรูปพร้อมกันนะคะ จะได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ได้ 12 รูป เราจะได้ว่าขายไส้แซลมอนได้ 12 คูณ 5 เท่ากับ 60 กล่องค่ะ ดังนั้นเราจะหาว่าแม่ค้าขายข้าวห่อสาหร่ายไส้ปูอัดได้น้อยกว่าไส้แซลมอนกี่กล่องนั้นทำอย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะนำมาลบกัน ดังนั้นเราจะได้ว่าแม่ค้าขายข้าวห่อสาหร่ายไส้ปูอัดได้น้อยกว่าไส้แซลมอน 60 ลบ 50 เท่ากับ 10 กล่องค่ะ นอกจากวิธีคิดนี้ นักเรียนมีวิธีคิดไหนอีกบ้างคะ มาพิจารณาพร้อมกันกับคุณครูเลยนะคะ คุณครูจะใช้การดูจำนวนรูปบนแผนภูมิรูปภาพค่ะ นักเรียนจะเห็นว่าในช่องแสดงรายการปูอัดและแซลมอนนั้น จะเห็นว่าแซลมอนเป็นอย่างไรคะ มีจำนวนรูปมากกว่าไส้ปูอัดจำนวนกี่รูปคะ อยู่2รูป ดังนั้นเราจะได้ว่าแม่ค้าขายข้าวห่อสาหร่ายไส้ปูอัดได้น้อยกว่าไส้แซลมอน2 คูณ 5 เท่ากับ 10 กล่องค่ะ ซึ่งโดยตรงนี้นะคะ นักเรียนดูแล้วถนัดวิธีการใดในการหาคำตอบ นักเรียนสามารถใช้วิธีการที่ตนเองถนัดในการหาคำตอบได้เลยนะคะ เรามาดูกันต่อไปค่ะว่า แม่ค้าขายข้าวห่อสาหร่ายไส้อะไรได้เท่ากัน และขายได้ไส้ละกี่กล่อง นักเรียนมาช่วยกันหาคำตอบไปพร้อมกันกับคุณครูนะคะ มาดูกันบนแผนภูมิรูปภาพค่ะ เรามาดูกันว่า จำนวนรูปของไส้อะไรบ้างคะที่มีจำนวนเท่ากัน การที่คุณครูถามว่าจำนวนรูปเท่ากัน นั่นหมายความว่าอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ หมายความว่าเราขาย ข้าวห่อสาหร่ายไส้ต่างๆได้จำนวนกล่องเท่ากัน แล้วมีไส้ใดบ้างคะที่ได้จำนวนรูปเท่ากัน ได้แก่ไส้ไข่กุ้งและไส้ทูน่า เราจะได้ว่า2ไส้นี้ขายได้จำนวนเท่ากัน แล้วขายได้กี่กล่องคะ นักเรียนจะใช้วิธีการใดคะ บางคนอาจจะใช้การนับทีละ 5 หรืออาจจะใช้การคูณ ในที่นี้นะคะ คุณครูจะใช้การคูณในการหาคำตอบ นับจำนวนรูปพร้อมกันค่ะ ได้กี่รูปคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 เราจะนับได้ 8 รูป ดังนั้นเราจะขายได้ไส้ละ 8 คูณ 5 เท่ากับ 40 กล่อง ดังนั้นแม่ค้าขายข้าวห่อสาหร่าย ไส้ไข่กุ้ง และไส้ทูน่าได้เท่ากัน และขายได้ไส้ละ 40 กล่องค่ะ ต่อไปค่ะ มาช่วยคุณครูตอบคำถามกันต่อนะคะว่า ถ้าขายข้าวห่อสาหร่ายแต่ละกล่องมี 4 ชิ้น แม่ค้าขายข้าวห่อสาหร่ายไส้ไข่กุ้งได้กี่ชิ้นคะ จากโจทย์ในข้างต้นนะคะ นักเรียนก็ทราบแล้วว่าเราขายไส้ไข่กุ้งได้ 40 กล่อง และโจทย์บอกเรามาว่า ถ้าข้าวห่อสาหร่ายแต่ละกล่องมี 4 ชิ้น ดังนั้นเราจะได้ว่า ถ้าข้าวห่อสาหร่ายแต่ละกล่องมี 4 ชิ้น แม่ค้าขายข้าวห่อสาหร่ายไส้ไข่กุ้งได้ 40 คูณ 4 เท่ากับ 160 ชิ้นค่ะ จากตรงนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนฝึกฝนเกี่ยวกับเรื่องนี้เพิ่มเติมโดยการทำแบบฝึกหัด ให้นักเรียนนะคะ ตอบคำถามจากแผนภูมิรูปภาพที่นักเรียนเห็นในข้างต้นค่ะ แล้วจากแผนภูมิรูปภาพนี้ นักเรียนพอจะบอกคุณครูได้ไหมคะว่าเป็นแผนภูมิรูปภาพที่แสดงข้อมูลเกี่ยวกับอะไรคะ เก่งมากเลยค่ะ แสดงข้อมูลจำนวนน้ำหนักผลไม้ที่พ่อค้าขายได้ใน1วัน แล้วเราจะทราบว่าใน1วันนั้นพ่อค้าขายผลไม้ชนิดต่างๆได้กี่กิโลกรัม ได้จากตรงไหนคะ ใช่แล้วค่ะ จากข้อกำหนดนะคะกำหนดให้1รูปแทนจำนวนผลไม้5กิโลกรัมค่ะ โดยตรงนี้นะคะ นักเรียนอาจจะพักคลิปนี้ไว้สักครู่หนึ่งหาคำตอบด้วยตนเองก่อน เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วเรามาดูกันค่ะ ว่าคำตอบที่นักเรียนได้จะตรงกันกับคุณครูไหมค่ะ นักเรียนลงมือทำเลยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ นักเรียนเขียนคำตอบกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ อยากรู้กันหรือเปล่าว่าได้คำตอบตรงกันกับคุณครูไหมคะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะ งั้นเรามาดูกันค่ะ ว่าคำตอบที่นักเรียนได้จะตรงกันกับคุณครูไหมค่ะ เราไปดูกันที่ข้อ1นะคะ ถามว่าพ่อค้าขายทุเรียนได้กี่กิโลกรัม ในช่องแสดงรายการของทุเรียนนะคะ เราจะใช้การนับทีละ 5 ดังนี้ค่ะ จะได้ 5 10 15 20 25 30 35 40 45 50 ดังนั้นเราจะได้ว่าพ่อค้าขายทุเรียนได้ 50 กิโลกรัมค่ะ นอกจากวิธีการนับทีละ 5 แล้ว นักเรียนใช้วิธีการใดอีกบ้างคะ ใช้การคูณใช่ไหมคะ นับจำนวนรูปในช่องแสดงรายการทุเรียนได้กี่รูปคะ ได้ 10 รูปเหมือนกับคุณครูไหมคะ ดังนั้นเราจะได้ว่าพ่อค้าขายทุเรียนได้ 10 คูณ 5 เท่ากับ 50 กิโลกรัมค่ะ ข้อ 2 นะคะ โจทย์ถามว่าพ่อค้าขายแตงโมได้มากกว่ามังคุดกี่กิโลกรัม นักเรียนใช้วิธีคิดใดคะ บางคนอาจจะใช้การนับ หรือบางคนอาจจะใช้การคูณ ในที่นี้นะคะ คุณครูจะใช้การคูณในการเฉลยคำตอบ เราได้แล้วนะคะว่า พ่อค้าขายแตงโม มีจำนวนรูปกี่รูปคะ 8 รูป จะได้ว่าพ่อค้าขายแตงโมได้8คูณ5เท่ากับ 40 มาดูกันต่อค่ะว่าแล้วพ่อค้าขายมังคุดได้กี่กิโล มีจำนวนรูปกี่รูปคะ 1 รูป 2 รูป 3 รูป 4 รูป 5 รูป 6 รูป 7 รูป เราจะได้ว่าพ่อค้าขายมังคุดได้7คูณ5เท่ากับเท่าไหร่คะ 35 กิโลกรัมค่ะ แล้วเราจะทราบได้อย่างไรคะว่าพ่อค้าขายแตงโมได้มากกว่ามังคุดกี่กิโลกรัม นักเรียนหาคำตอบด้วยวิธีการใดคะ ใช่แล้วค่ะนำมาลบกัน เราจะได้คำตอบดังนี้ค่ะ ว่าพ่อค้าขายแตงโมได้มากกว่ามังคุด 40 ลบ 35 เท่ากับ 5 กิโลกรัมค่ะ นอกจากวิธีการนี้นักเรียนมีวิธีการใดอีกบ้างคะ คุณครูจะใช้การดูจำนวนรูปบนแผนภูมิรูปภาพนะคะ โดยเราจะดูในช่องแสดงรายการของมังคุดและแตงโม ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่า แตงโมนั้นมีจำนวนรูปมากกว่ามังคุดอยู่กี่รูปคะ 1 รูปใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะ จากข้อกำหนดของแผนภูมิรูปภาพเรากำหนดให้ 1 รูปแทนจำนวนน้ำหนักผลไม้ 5 กิโลกรัม เราก็จะได้ว่าพ่อค้าขายแตงโมได้มากกว่ามังคุด 5 กิโลกรัมค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ มาถึงตรงนี้นักเรียนได้คำตอบตรงกันกับคุณครูไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ เราไปดูกันข้อต่อไปนะคะ ข้อ 3 โจทย์ถามว่า พ่อค้าต้องขายมังคุดได้เพิ่มอีกกี่กิโลกรัม จึงจะขายมังคุดได้เท่ากับทุเรียน เราทราบแล้วว่า พ่อค้าขายมังคุดได้เท่าไหร่คะ 35 กิโลกรัม พ่อค้าขายทุเรียนได้เท่าไหร่คะ 50 กิโลกรัม ดังนั้นพ่อค้าต้องขายมังคุดเพิ่มอีกกี่กิโลกรัมจึงจะเท่ากับทุเรียนใช้วิธีการใดคะ ตอบคุณครูพร้อมกันเลยได้ไหมคะ ใช้การลบค่ะ ดังนั้นเราจะได้ว่าพ่อค้าขายมังคุดได้เพิ่มอีก 50 ลบ 35 เท่ากับ 15 กิโลกรัม จึงจะขายมังคุดได้เท่ากับทุเรียนค่ะ นอกจากวิธีการนี้เช่นกันค่ะ คุณครูก็ใช้การดูรูปบนแผนภูมิรูปภาพ ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่าพ่อค้าขายทุเรียนนะคะ ได้มากกว่ามังคุดจำนวนกี่รูปคะ ขายได้มากกว่าอยู่ 3 รูป ดังนั้นนะคะ เราจะได้ว่าพ่อค้าขายมังคุดได้เพิ่มอีก 3 คูณ 5 เท่ากับ 15 กิโลกรัม จึงจะขายมังคุดได้เท่ากับทุเรียนค่ะ เราไปดูกันต่อในที่ข้อ 4 เลยนะคะ ข้อ 4 โจทย์ถามว่า ถ้าพ่อค้าขายเงาะได้น้อยกว่าทุเรียน 10 กิโลกรัม แต่มากกว่ามะม่วง 20 กิโลกรัม หมายเลข 1 และหมายเลข 2 ในแผนภูมิรูปภาพ คือผลไม้ชนิดใด ในแผนภูมิรูปภาพนักเรียนจะเห็นว่าไม่มีช่องแสดงรายการเงาะ งั้นเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า หมายเลข 1 หรือหมายเลข 2 หมายเลขใดค่ะ ที่เป็นเงาะหรือเป็นมะม่วงค่ะ จากข้อกำหนดของแผนภูมิรูปภาพนะคะกำหนดให้ 1 รูปแทนจำนวนผลไม้ 5 กิโลกรัม พ่อค้าขายเงาะได้น้อยกว่าทุเรียน 10 กิโลกรัม นั่นคือจะได้รูป 2 รูปเท่ากับ 10 กิโลกรัม เรามาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าหมายเลข 1 หรือหมายเลข 2 ที่ขายได้น้อยกว่าทุเรียนจำนวน 2 รูป จากแผนภูมิรูปภาพ นักเรียนจะเห็นไหมคะว่า หมายเลข 1 นั้นมีจำนวนรูปน้อยกว่าทุเรียน 2 รูป ดังนั้นเราจะได้ว่าหมายเลข 1 คือเงาะค่ะ ไปต่อกันเลยนะคะ ต่อไปเราทราบอีกว่า แต่ขายเงาะได้มากกว่ามะม่วง 20 กิโลกรัม ในแผนภูมิรูปภาพนะคะ ยังไม่มีช่องแสดงรายการของมะม่วง งั้นเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า 20 กิโลกรัมนี้จะต้องเป็นรูปกี่รูปคะ 4 รูปจึงจะเท่ากับ 20 กิโลกรัม เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า เงาะในหมายเลข 1 นั้น ขายได้มากกว่าหมายเลข 2 4 รูปไหมคะ 4 รูป เราจะได้ว่าหมายเลข 2 คือมะม่วง ดังนั้นเรามาสรุปคำตอบพร้อมกันนะคะ เราจะได้ว่าหมายเลข 1 คือผลไม้ชนิดใดคะ คือเงาะ และหมายเลข 2 คือผลไม้ชนิดใดคะ มะม่วง เก่งมากเลยค่ะ นักเรียนได้คำตอบตรงกันกับคุณครูไหมคะ ซึ่งจากที่นักเรียนได้เห็นแผนภูมิรูปภาพในคลิปนี้ และจากการทำแบบฝึกหัดในข้างต้นนะคะ จะทำให้นักเรียนทราบว่าจำนวนรูปภาพในแผนภูมิรูปภาพอาจไม่ใช่จำนวนที่แท้จริงของสิ่งต่างๆ ซึ่งจำนวนที่แท้จริงของสิ่งต่างๆ ในแผนภูมิรูปภาพขึ้นอยู่กับข้อกำหนดในแผนภูมิรูปภาพ ซึ่งอาจกำหนดให้รูปหนึ่งรูปแทนจำนวนที่แท้จริงของสิ่งต่างๆ 1 หน่วย 2 หน่วย หรือ 5 หน่วยนะคะ จากตรงนี้นักเรียนสามารถทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติม เพื่อฝึกฝนและเสริมสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้มากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ